ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอผมหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมพามาอยู่แถวๆอุทัยธานีนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือป่า แต่ว่าเราจะพาเดินเข้าไปในอ่างเก็บน้ำวันนี้ ผมเพิ่งซึ่งผมเคยมาหลายปีแล้วครับ อ่างเก็บน้ำอันนี้นะครับ แต่ว่าคราวนี้ต้องรถจอดตรงนี้แล้วต้องเดินเข้าไปนะครับ ก็ปีที่แล้วน้ำมันเหลือน้อย แล้วป่ามันเยอะเลยตีไม่ได้ ปีนี้น้ำมันเข้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็เลย จะลองมาดูนะครับ จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปครับก็จะเป็นป่าบุกหน่อยนะครับ วันนี้ก็นะครับ จะมาใช้ทวิน2ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะฮะก็เราก็เลือกเล่นได้นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นคือบอกก่อนว่าขายเป็นแพคเกจจิ้งคู่นะครับ ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยมี2ตัวแบบนี้นะครับ ก็คือเท่ากับ150 บาทนะฮะตัวนี้จะขนาด 3.5 เซนเป็นรูปกบเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปปลาทองแล้วกัน ผมเรียกปลาทองแล้วกัน หน้าหวานๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น4 เซนนะครับ ใบหลิวตัวนี้จะทำงาน เรียกเป้าใต้น้ำนะครับ จะเคาะกันใต้น้ำเพราะว่าผมเจาะรูกับใบหลิวที่เป็นหน้าเอเลี่ยนนะครับ เพื่อจะให้ตีกันใต้น้ำกับใบทองเหลืองนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็น top water 100% นะครับ หรือผิวน้ำ 100% แต่ตัวนี้ครับข้อดีของมันคือน้ำหนักมันเยอะ 7.3 นะครับ ตัวนี้ 75 78 จนถึง 8 กรัมนะครับ ก็กำหนดไม่ได้เพราะตะกั่วบางทีมันไม่เท่ากัน แล้วก็ body บางตัวมันก็อาจจะมีเนื้อยางที่เยอะเยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่เกิน 8 ตัวนี้นะครับ บอกเลยไม่เกิน 8 ตัวนี้ 7.3 ไม่เกิน 7.5 นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือตัวเล็กนะครับ เป็น 3.5 เซนคือเราก็ต้องเลือกหมายว่าเราถ้าไปเจอหมายตัวใหญ่ แต่วันนี้ผมจะเล่นตัวใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าหมายนี่ค่อนข้างน่าจะค้างหลายปีนะครับ จะเล่นตัวใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าเจอปลาตัวเล็กก็เล่นตัวนี้ได้ ตัวใหญ่ก็เล่นได้ครับ ข้อดีของตัวนี้ครับ มันได้ทั้ง top water และผิวน้ำแล้วก็ได้ทั้งดำน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดตีดำน้ำก็คือทิ้งลงไปนะครับ แบบปลาช่อนที่ไล่มาแล้วมันเคี้ยวเนี่ย มันไล่มาแล้วมันก็ไล่กลับนะครับ ลองทิ้งใต้น้ำแล้วก็ค่อยหมุนมาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบหลิวคู่เหมือนกัน เป็นใบโพกับใบหยดน้ำนะครับ standard นะครับ ใบเล็กหน่อย ซึ่งจะเคาะกัน ตัวนี้ถ้ายกหน่อยๆหมุนเร็วนิดนึงก็จะเป็นผิวน้ำนะครับ ถ้าหมุนช้าๆก็จะเป็นใต้น้ำเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นใต้น้ำผิวน้ำก็ต้องยกคันขึ้นสูงหน่อยนะครับ ให้ใบดีดขึ้นมานะฮะ นี่ครับโคตรคุ้มนะครับทวินนะครับ2ตัว150 บาทนะครับ โอเค วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าการเดินทางน่าจะเป็นกิโลเดินจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติรถมันเข้าถึงแต่ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมัน มันคงรกมากก็เลยไม่ได้นั่นเลยผมเข้าไปดู แต่คิดว่าน่าจะมีที่ตีนะครับเพราะว่าปีนี้มีน้ำนะครับโอเคไปดูกันครับว่าทวินนะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนะครับก็เป็น airgear Top Snakehead Mix นะครับวัดแม่นและแน่นมากนะครับตัวนี้ สายเป็น PE 2นะครับ Armando แล้วก็ 4O 30 ปอนด์ Armando นะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้เอามอเตอร์ไซค์เข้ามานะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ถ่ายมอเตอร์ไซค์ดิเอามอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ เพราะว่ารถยนต์เข้าไม่ได้นะครับดูทางถ่ายดูทางเนี่ย รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ ผมมาเห็นหลายปีละนะลองมาดูนะครับว่าก็เสี่ยงเข้ามาดูว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ว่าผมจะเริ่มด้วยตัวใหญ่ก่อนนะครับตัวใหญ่เนี่ยปลาตัวเล็กก็กัดได้นะครับนะแล้วก็เนี่ยครับเรามี ที่เก็บคมนะเห็นไหมครับจะมีเนี่ยครับผมบิดมันจะมีร่องเก็บคมเบ็ดอยู่นะฮะ เห็นไหม มันโคตรแจ่มนะฮะบอกเลยทวินนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นตัวนี้ก็เป็น ลวดแล้วนะครับ แล้วก็มีตุ่มล็อกลูกหมุนนะโอเคไปดูกันดีกว่านะครับวันนี้ว่าทวินมันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกับอ่างเก็บน้ำด้านในนะครับเดี๋ยวเราผมถ่ายในการเดินทางให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินมาสักพักแล้วถึงทางเข้านะครับ ข้างล่างเห็นวับๆนะ ที่เดินลงไปเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เราให้เจ้าถิ่นเป็นคนนำลงไปนะฮะ เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว เดินมาไกลเหมือนกัน ไปบุกต่อ นี่ที่เห็นเนี่ยเป็นซอกสันขอบของเขื่อนนะฮะ อ่างที่เป็นหินเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะมีปลานะ ไปเดินต่อเรา หมายสวยมาก
ค่อยๆกัน
หมายโคตรแจ่มอะหมายแจ่มมากแต่ไม่รู้มีปลาป่ะนะ <laughs> น้ำมันเพิ่งเข้ามา มันน่าจะท่วมป่าตรงนี้แล้วก็ตรงกลางก็เป็นป่านะที่เห็นนะ เดินลงไปดูป่ะ ปลาไม่อยู่ในป่า อันนี้ขวา เนี่ยปลามันอยู่ในเนี้ย
มีปลาหนอง ว่าง
โอ้ มันดิ ไม่ใหญ่เลยพี่นี่ ปลาเทียบไปเลย 3.5 ตัวนี้ 3.5 ครับเปลี่ยนลองเทสตีนะครับ เป็นตัวนี้เป็นใบหลิว โพดำนะฮะ เห็นปะ ใบหลิวโพดำกับ ใบหลิวหยดน้ำ นะฮะ ดัด ก็จะดังอันนี้จะบังผิวน้ำนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ1แต้ม หลังจากที่ลุยป่ากันมาไกลพอสมควร <laughs> มันมีอีกหลายตัวนะครับแต่มันค่อนข้างตื่นง่าย นี่ครับทวินนะครับ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย เย็นนก แน่ แน่ แน่มันอยู่ในป่าวะพี่ ปลามันตัวเล็กนะครับไม่ใหญ่นะครับผมไม่ต้องใช้ 3.5 นะครับ ปลาไม่ใหญ่นะครับ แต้มที่2เนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับว่าที่มันมี2ขนาดมันกำลังดีนะครับ ใน1แพ็กเกจจิ้งนะครับก็มีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ4เซนไม่ใช่ว่าปลาตัวนี้กัดไม่ได้กัดได้เหมือนกันแต่ว่า เรามั่นใจใน 3.5 มากกว่านะครับตัวนี้ก็เป็น ใบหลิวใบโพกับ ใบหยดน้ำนะครับตัวนี้ นะครับก็จะมีตะเข็บที่เก็บเบ็ดนะครับก็จะกันสวัสดได้ถึง90กัน 95% เลยนะครับนี่ สีเขียวนะเมื่อกี้สีน้ำเงิน ต้องย้ำๆนะครับผมย้ำนานมากนะกว่าจะได้ตัวหนึ่งอะต้องย้ำๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับก็เลยต้องใช้เหยื่อที่ตัวเล็กลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอหมายที่มันใหญ่หน่อยก็ใช้ที่ตัวใหญ่ขึ้นมา4เซนนะครับโคตรคุ้มเลย2ตัว150 บาทนะครับ ตกตัว75 บาทนะครับอาร์มันโดทวินนะครับ นี่ครับ airgear Top Snakehead Mix ครับคัน วัดแม่นและแน่นมากนี่อาร์มันโดทวินแค่ตีแล้วกอ ต้มน้ำรอได้เลย ไอ้เหี้ยถ้ากัดตรงนี้ละมึงเอ้ยหากลิ้งเลย ถ้ากัดตรงนี้หาเลยนะ แม่ ไม่โดน ตัวไม่ใหญ่เว้ย ไม่ใหญ่นะครับนี่บอกเลย 3.5 ครับแน่นอนตัวนี้ ไม่ใหญ่นะผมตีย้ำอยู่ที่เดิมเลยย้ำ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 บุกป่ามาครับแต้มที่3แล้วนะ คือทวินอ่ะมันดีตรงที่ว่า คือข้อแรกคือผมผลิตเองด้วยแล้วมันก็ถูกนะฮะก็มันจะมีทั้ง2ไซส์นะครับ มี ไซส์ที่เป็น4เซนนะครับใบหลิวเป็นรูปหน้าเอเลี่ยนแล้วก็ใบหลิวทองเหลืองนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กลงมาก็คืออันนี้4อันนี้ 3.5 ก็เหมาะสำหรับปลานากับปลาปีนี้ครับผมทำเพื่อให้มันรองรับกับปลาปีนี้นะครับทีแรกอ่ะผมจะผลิตตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็ด้วยที่ว่าตอนนี้คือปลามันเล็กลงผมก็เลยเอ้าทำคู่ไปเลยแล้วขายแบบถูกๆให้นะคือกำไรเลยบอกเลยครับคู่150 บาทโคตรคุ้มนะครับทวิน 3.5 และ4เซนนะครับ ตีอย่างเดียวครับตีแล้วหมุนแล้วก็รอปลากัดแล้วก็ วัดได้เลยนะครับ ชื่อมันก็บอกว่าแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย นะอาร์มันโดทวินแล้วฝากไว้ด้วยสำหรับคัน airgear Top Snakehead Mix นะครับ ตีวัดแม่นวัดแน่นและแม่นมากนะครับตัวนี้นะครับเป็น ลูกครึ่งอเมริกานะครับแล้วก็กับญี่ปุ่นนะฮะ เป็น blank fast นะครับตัวนี้นี่ครับ ทวินสีน้ำเงินดำแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย เอาน่ะ โอ้ลงไปกินเลยครับ <laughs> โดนตกใส่หัวพอดี <laughs> ลงไปโป๊ะกินปั๊บเลย โอ้โหหลุมนี้ครับแต้มตรงนี้หลุมแต้มหนึ่งตรงนี้3นะฮะ ไม่ใหญ่นะครับอย่างที่บอกนะว่าปลาปีนี้มันเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าน้ำมันเคยเกือบแห้งแต่มันก็ไม่แห้งน่าจะเป็นปลาลูกคอกปีนี้นะครับก็เลยต้องผลิตตัวที่ กบยางตัวที่เล็กลงมานะครับ ก็ใบหลิวก็เป็นเคาะกันเหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะทำงานเกือบผิวน้ำเลยนะครับจะไม่เหมือนตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็จะใต้น้ำผิวน้ำนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองตัวใหญ่ให้ดูนะครับในคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ก็4แต้มแล้ว นะ เหนื่อยแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยมาซ้ำต่อ นะเดี๋ยวมาซ้ำที่นี่แหละครับก็กลับชัยนาทก่อนเอา4ตัวพอนะครับก็พอดีมีธุระต้องเคลียร์เรื่องเหยื่อด้วยนะครับโอเคนะครับ นี่ครับทวิน 3.5 เซนนะครับ แค่ตีแล้วกอนะครับต้มน้ำรอ ได้เลยฝากไว้ด้วยครับวัดแม่นและแน่นมากนะครับ จากตรงนี้นะครับเหยื่อ 7.3 กรัมตีตรงนี้ก็ต้องมี 25 เมตร นะฮะตีได้ถึงครับสบายนะฮะตัวเล็กก็น้ำหนักเยอะครับเป็นเบ็ดเบอร์1แล้วตัวใหญ่จะเป็น 1 โอ โอเคครับ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยอาร์มันโด ทวิน